ตื่นเช้ามา ทันได้ซี้ขี้หูขี้ตาอยู่ ไปเฮ็ดเวียกละ ไปเตะข้าวแล้วละ พามาเบิ่งมะลอดสุก เต็มต้นอยู่พุ้นละ มีแต่ปัญญากิน อิ่ม มันหลายแฮง อิ่ม สะออนเด้ โอ้ย สุกแดงเบิดคู่อัน คู่ต้น โอ้ คู่อัน คู่โพง คู่พุ่ง คู่โพง ต้นโยนอยู่ สุกหลายคัก กินก็มีทันบัด อันน่ะ เป็นพุ่มเป็นโพงอยู่ พุ้น โอ้ย แซ่บเด้ ตื่นเช้ามามันจับเสือปากเลย ว่ามันสิได้ตื่นสวยๆ โอเค กระจักมาเปิดแต่เช้าครับ เบิ่งเบ้ผัก เบ้มะโบก กำลังงาม ว่ามันสิมีเกิด ว่ามันสิได้กิน ว่ามันสิมีได้กิน เกิดแล้วอยู่ งามอยู่ มาเหลือละ เพิ่นสิมาถอนถิ่มอีก เดี๋ยวจะแนวเพิ่นจะถอนถิ่มของเฮา ปีนี้มะผักกะดกดก ติดหมากหลายอยู่ปีนี้ ได้กินบ่แล้ว มีเฒ่ามาเก็บเอาเบิด นี่ก็สิพามาเบิ่งเบ้มะโถ มะโถกำลังแตะยอด ถอดยอด สองกระถาง อันนี้เบ้มะเขือเทศ อันนี้ได้จักเบ้ ได้สี่เบ้ อันนี้หอมหม่น สะระแหน่ กำลังงาม อันนั้นมะพริก มะพริก มะเขือ ผักสลัด มะแตงทั้งนั้น อันนี้เบ้มะอึ ปลูกไว้ ปลูกไว้พอได้กิน นี่สิพาไปเบิ่งเบ้ผักอีตู่ ได้ต้นเดียวเว้ย ได้เบ้เดียว แม่เฒ่าลกถิ่มเบิด ตัวนี้ก็ได้ เบ้เดียวรอดล้มรอดตายเสียละ นี่เด้ เหลือเบ้เดียวนี่ละ จักสิรอดจักสิหยัง มะพริกข้อยปลูกไว้กระถางงามๆ กะเหลือส่ำนี้แหละ ม้างกระถางเขาถิ่มเบิด นั่นน่ะ จักฮอยตีนเหยียบ ฮอยเพื่อเหยียบนั่น โอ้ย รอดล้มรอดตาย ผักเบี้ยผักก็ได้ พาไปเบิ่งส่ำนั่นล่ะ ไปหาเฮ็ดเวียกก่อน